สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Big Bear Thailand นะคะสำหรับในช่องนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าแอดมินจะนำเสนอเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านกันนะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ในช่องหลักนะคะ อย่างช่อง Big Bear Korea Channel หรือว่าช่องสำรองนี้นะ Big Bear Thailand ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมจะได้มาเจอกันในช่องนี้พร้อมกับเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ค่ะ เอาละค่ะสำหรับในคลิปนี้ตามหัวข้อเลยนะคะ ชีวิตดีขึ้นเพราะทำสิ่งนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะหลายท่านก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะยังคิดมากในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักชีวิตคู่ส่วนตัวนะคะ ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่ ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็แอดมินนำมาใช้นำมาปฏิบัตินะในส่วนตัวของแอดมินเองแอดมินก็อยากจะนำเสนอมาบอกต่อเป็นสะพานบุญให้กับหลายๆท่านนะคะ เพราะว่านำมาใช้แล้วก็นำมาปฏิบัติจริงในชีวิตแล้วรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะสำหรับนะคะคาถาค่ะแอดมินนำมาฝากสำหรับในวันนี้จะเป็นคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะซึ่งบางท่านก็อาจจะทราบแล้วบางท่านก็อาจจะท่องกันอยู่แล้วนะคะก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะว่าท่านผู้ชมเคยท่องคาถานี้อยู่หรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับคาถามหาจักรพรรดินะคะก็เป็นคาถาแห่งการปราบภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวรของหลวงปู่ดู่พรหมปัญญาแห่งวัดสะแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คาถามหาจักรพรรดินั้นก็ถือว่าเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากและถือว่ามีพลังอำนาจครอบจักรวาลค่ะทั้งทำให้ชะตาชีวิตดีขึ้นปฏิบัติธรรมได้ผลที่ดีมากขึ้นเป็นการเพิ่มพูนบุญให้กับตัวเองทั้งในด้านของบารมีแห่งการปรับภพภูมิให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะสำหรับหลวงปู่ดู่พรหมปัญญาแห่งวัดสะแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระคาถามหาจักรพรรดินี้เป็นพระคาถาที่รวมพุทธคุณครอบทั้งจักรวาลที่มีพลานุภาพมากช่วยเสริมบารมีในด้านที่ดีจากที่จะร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีได้นะคะหรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกและยังเป็นการสวดแผ่บุญกุศลบารมีให้แด่ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ เพื่อช่วยปรับภพภูมิต่างๆให้พวกเขาเหล่านั้นได้อยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นไม่ต้องทนทุกข์ทรมานทั้งที่อยู่ในบริเวณบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ทำงานหรือแม้กระทั่งตามถนนหนทางหรือพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็สามารถที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้บุญได้กุศลแทบทั้งสิ้นค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีสวดบทคาถามหาจักรพรรดิมีดังนี้ค่ะเริ่มต้นด้วยบทสวดบูชาหลวงปู่ดู่ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย วิธีการสวดมหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิสำหรับในกรณีที่ท่านไม่มีพระผงจักรพรรดิก็ขอให้ทำจิตน้อมรำลึกถึงพระพุทธรูปปางพระจักรพรรดิหรือพระพุทธรูปทรงเครื่องและเริ่มสวดพระคาถาดังนี้ค่ะ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบสามครั้ง แล้วสวดคาถามหาจักรพรรดิตามกำลังของผู้ที่เกิดในแต่ละวันดังต่อไปนี้ ได้แก่วันอาทิตย์จำนวนหกครั้ง วันจันทร์สิบห้าครั้ง วันอังคารแปดครั้ง วันพุธสิบเจ็ดครั้ง วันพฤหัสบดีสิบเก้าครั้ง วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดครั้ง และวันเสาร์สิบครั้ง คาถามหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตะโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริง โดยฉับพลันทันใจทุกประการ อิมังสัจจวานัง อธิฐามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ หลังจากนั้นก็ให้เชิญพระเข้าตัวนะคะ แผ่บุญปรับภพภูมิ ส่งวิญญาณด้วยบทสวดที่ว่า สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะลัปปัตตา ปัจเจกานัต จะยังพลัง อรหันตานัต จะ เตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส กล่าวจำนวนห้าจบค่ะ แล้วกล่าวว่า พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ให้แผ่เมตตาออกไปให้กับดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และก็ระบุสถานที่ด้วยก็ได้นะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวเนื้อหาของพระคาถาค่ะ ที่แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าแอดมินก็นำมาใช้นำมาปฏิบัติส่วนตัวและทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะว่าเราทุกคนจงทำดีเถิดตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันพรุ่งนี้จะมีไหมนะคะ เราจะมีโอกาสได้ทำดีในวันพรุ่งนี้อีกหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดละกันนะคะ ฝึกปฏิบัติตน ทำสมาธิ สวดมนต์ แผ่อุทิศบุญกุศลที่ เราได้กระทำนะคะ อุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาสังขารของเรา แล้วก็แผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่ติดตามเรา ผูกกรรมกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติก็ตาม บุญที่ทำก็จะส่งผลให้กรรมที่หนักนะคะ ก็จะเบาบรรเทาลงได้นะคะ ถึงแม้ว่ากรรมมันจะไม่หมดไปนะคะ แต่ว่าก็อาจจะช่วยยืดนะคะ ระยะเวลาหรือนะคะ ก็จะบรรเทาเบาบางลงไปได้บางส่วนนะคะ แต่ต้องบอกว่าไม่มีใครในโลกใบนี้ที่จะสามารถแก้กรรมหรือว่าล้างกรรมไปได้ค่ะ เอาละค่ะ ทุกเวทนาที่พบอยู่จะเบาบางลงอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้มาเจอกันพูดคุยกับเรื่องราวเนื้อหาสาระที่ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นสะพานบุญร่วมกันสำหรับการกดแชร์ด้วยนะคะ และอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ในช่องหลัก Big Bear Korea Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ